สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้เองนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านเพราะว่า จะให้ผมมีกำลังใจที่จะได้ หาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูได้ได้ชมนะครับท่าน สำหรับเหรียญที่ผลิตน้อยๆนั้นก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันหายากลำบากขนาดไหนครับกว่าจะได้หาเจอได้แต่ละเหรียญนะครับท่านยกเว้น คนที่อยู่กับเหรียญเยอะที่สุดครับ เช่นพนักงานธนาคารอะไรประมาณนั้นนะครับท่านแต่จะไปแกะของเขาซีซัวก็ไม่ได้นะครับพนักงานธนาคารก็แล้วแต่ ไปแกะออกมานับเหรอมันไม่ใช่แล้วครับท่านทุกวันนี้เขาใช้เครื่อง นับ เศษตังค์กันหมดแล้วนะครับ เราดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ดูเหรียญนี้ครับมีการสึกหรอพอสมควรนะครับท่าน เยอะด้วยครับสังเกตดูดีครับ สังเกตดูตรงที่บรมรูปพระองค์ท่านนี่นะครับท่านตัวหนังสือนะชัดเจนอยู่แล้วครับเห็นไหมครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับ แต่บรมรูปพระองค์ท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการสึกหรอเยอะพอสมควรอยู่นะครับท่านแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านเห็นความสวยงามอยู่ชัดเจนอยู่นะครับท่านดูเหลี่ยมไหนก็แล้วแต่ครับท่าน ดูดีนะครับ โอเคมากนะครับแบบนี้ครับ เราดูครับว่าลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คือโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยว่ามีการสึกหรออะไร มากน้อยเพียงไหนครับดูดีนะครับใกล้ๆไปเลยครับท่าน ดูสิครับ ชัดเจนแล้วครับไหม มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาเยอะแยะไปหมดเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อมันหายากหาเจอยากลำบากแล้วก็จะเป็นต้องเก็บแล้วนะครับท่านใช่ไหม ผมก็เป็นแบบนั้นนะครับท่านนิสัยผมก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงมั่งครับนี่เหรียญขอบเฟืองเหรียญนี้นี่ดูสิครับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ ไม่มีการสึกหรอครับแต่เสียอย่างเดียวคือรอยบุบระบี้ขอบนอกจะเยอะไปนิดหนึ่งนะครับท่าน มาดูใกล้ๆเลยครับว่ามีด้านในไหมขอบ รอยบุบระบี้อยู่ด้านในมีไหม มองไม่ชัดเลยครับนี่ครับ กล้องเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิครับเนี่ยตรงกลางนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้มือลูกๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สองห้าสามสองนะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่านหนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดิบพอดีเลยนะครับ สองห้าสามสองนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับท่าน ใน ดับเบิลยู ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทั้งทั้งที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ย ยู เอ็น ซี ยังตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่มันไม่ธรรมดาแล้วครับท่าน มันเพิ่งมาพุ่งพุ่งขึ้นแค่ไม่กี่ปีข้างหน้า ต่อมานี้นะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่า ไม่จะไม่มีการผลิตเหรียญรอเก้าอีกต่อไปเลยนับตั้งแต่ปีหกสิบเป็นต้นมานะครับท่าน ทุเรียนที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาทเลยนะครับ